สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้จะเป็นการรีวิว unit ใหม่ครับผมของฝั่ง Chaos Space Marine นะครับ ก็คือ Red Corsair ครับ ก็จะมีตัวของ Red Corsair Raider กับส่วนของ Red Corsair Reave-Captain นะฮะ เดี๋ยวไปทีละตัว จุดเด่นครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็น unit ของ Chaos Space Marine ตัวแรกๆนะครับ ที่มี Infiltrator ปกติใช้ Nurgling วิ่งใส่กันนะครับ ยึดจุดกลางสนาม สกรีนเกมอะไรเงี้ย แต่คราวนี้ Red Corsair ครับ Raider ตัวเนี้ยมันสามารถทำได้แล้วก็อาจจะเป็น unit สามัญประจำฝั่ง Chaos Space Marine นะ ว่าใครอยากจะเอาตัว Infiltrator เนี่ยอาจต้องมาพึ่งตัวของ Red Corsair Raider นะครับ เป็นอะไรที่ดี อาจจะได้เห็นเยอะถ้าเกิดแต้มไม่แพงเกินไปนัก แล้ว Infiltrator ของแก๊งนี้ดียังไง ผมดูปุ๊บ เอะใจครับ พี่เขา3 wound วะครับ3 wound คือถือกว่า Space Marine ทั่วไปอ่ะ3 wound ดูดีนะอันเนี้ย เป็น Infiltrator ที่อึด แปลว่าถ้าเกิดคุณ Infil ชนกันอะไรเงี้ย มันสามารถยืนชนไหวนะครับ ไม่ใช่ตัวที่แบบเปราะบาง ค่อนข้างแข็งทีเดียวครับ แล้วก็ตัวของการโจมตีเนี่ย ขอพูดถึง Melee Weapon ก่อนนะ ทุกตัวครับติด Reaver Blade ได้ Attack 4 ครั้ง To Hit 3บวก Strength 5 Chain Sword มัน Strength 4 แปลว่านี้ฟันดีกว่า Chain Sword นะครับ แล้วก็ติด AP -1 damage 1ถามผมมันคือ Chaos Space Marine ที่ออกมา Bully Space Marine น่ะ คือดาบตีประชิดของมันนะครับ ตี Space Marine ที่ toughness 4อ่ะ to wound ที่3บวกนะครับ ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยทีเดียว แล้วก็ตัวของแชมเปี้ยนครับ ติด Power Fist ได้ ซึ่ง Strength 8 AP -2 damage 2 โอ้ ดูดี stat โดยรวมครับค่อนข้างดี ส่วนปืนระยะไกลค่อนข้างห่วยครับผม เพราะว่า Bolt Pistol Bolt Gun Hand Flamer AP 0นะผม กับ Gun Melta Gun ครับ AP -4 damage D6 เพราะงั้นเนี่ยตัวแชมเปี้ยนครับ ใส่เป็น Melta Gun กับ Power Fist นะครับ โคตรดี ถ้าถามเรื่อง stat อย่างเดียวเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ผมแอบไม่ชอบใจเรื่องของตัว ability หน่อยคือ ถ้าไม่นับเรื่อง Infiltrator ที่ดูดีในการเปิดเกมเป็นสกรีนเกม ไล่บูลลี่ตัวอ่อนๆฝ่ายตรงข้ามมาเนี่ย Trophy Taken ครับ เอ้ย Trophy Taker เนี่ยมันคือ เมื่อมันทำลาย unit ศัตรูได้ครับผม ไอ้แก๊งนี้เนี่ย บวก1 OC ให้กับทุกโมเดล มันก็เรียกว่าต้องรังแกคนอ่อนแอครับ คือถึงแม้มันจะมีอาวุธประชิดที่ค่อนข้างดีนะ แต่ด้วยความที่มันเป็น unit ที่เน้นการตีประชิดไง มันต้องได้ชาร์จตีเขานะ แต่ wound 3มันก็ใช่ว่าจะแบบอึดอมตะขนาดนั้นน่ะ แปลว่าคุณต้องเน้นชาร์จตัวอ่อนแอเขาเพื่อฆ่าเขาให้ตาย แล้วก็จะได้ OC +1 ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม มันไม่ใช่ stat จำเป็นขนาดนั้นน่ะ เพราะงั้น Red Corsair Raider เนี่ย ผมชอบตัวของ stat ทั้งอาวุธ แล้วก็ตัวละคร หมายถึงว่า unit status นะ wound 3เนี่ยชอบมากเลย แต่ ability มันดูบางไปนิดนึงครับ มันไม่ได้โดดเด่นอ่ะ เพราะงั้นต้องรอดูว่าแต้มออกมาเท่าไหร่ แล้วกฎของบ้านฮูรอนเป็นยังไงบ้างนะฮะ ถัดไปครับ ไปดูฝั่งของ Red Corsair Reave-Captain บ้างมีอะไรน่าสนใจตรงนี้ฮะ ก็ stat เดียวกับ Chaos Lord เลยครับ Invul Save 4บวก Wound 5 นี่ปกติเลย แต่มี Infiltrator ซึ่งถ้าเกิดถามว่า คุณจะเอาไปจอยกับพวก Red Corsair Raider ได้ไหมได้ Infiltrator ติดมีทุกตัว unit มันใช้ได้หมด แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปจอยกับพวกแบบLegionnaire Red Corsair ไอ Chosen พวกเนี้ย มันไม่มี Infiltrator ไง Chosen Legionary เนี่ยไม่มี Infiltrator คุณจะเสีย Infiltrator ฟรีนะครับ เพราะงั้นต้องเลือกว่าจะใช้แบบ lead โดยตรงไหม แต่ถามว่าถ้า lead โดยตรง Chaos Lord น่าจะดูดีกว่าปะเพราะ ability ของตัวของ Red Corsair Reave-Captain เนี่ยทำอะไรได้บ้าง Brutal Rider ครับ เมื่อชาร์จใส่ศัตรูสำเร็จครับ บวก1 strength แล้วก็บวก1ให้กับ AP ของ unit ทั้งหมดของตัวนี้นะฮะ มันก็ดูดีอยู่นะ มันก็ดูดีอะ คือผมแค่ติดใจนั่นนิดหน่อยตรงที่ว่าแบบ ถ้าได้แค่นี้เนี่ย ตัวของ Chaos Lord น่าจะเก่งกว่า ส่วน Rider U เนี่ยฮะ ทุกครั้งที่ทำการชาร์จ สามารถ reroll charge roll ได้คือมันชัดเจนแล้วไอ้ตัวเนี้ยชาร์จเก่ง ชาร์จพลาดมี reroll charge roll แล้วก็ไปใช้คู่กับ Brutal Rider ได้ ไม่ติดว่ามันไม่เก่งใช้คำนี้นะ แต่ถ้าเกิดถามเทียบกันแบบแต้มเท่ากันอะผมแอบเอ็นอิงไปทาง Chaos Lord มากกว่านะ อ่ะ ดูอาวุธกันบ้างครับ Ranged Weapon ก็ Plasma Pistol ปกติครับผม ไม่ค่อยได้โดดเด่นอะไรตรงนี้ แต่ว่าตัวของ Power Maul ครับ ที่ตี melee เนี่ย 5 ครั้ง Strength 5 AP -2 Damage 2นะฮะ คือมันไม่ใช่ Power Fist นะ ส่วน Power Sword เนี่ย ได้ Strength hit 1ครับผม ตี 7 ครั้ง To hit 2บวก Strength 5 AP -2 Damage 1ได้ Strength hit มาแล้วแน่ ๆ แหละ เพราะงั้นเนี่ย โดยรวมตัวนี้มันคือเอาไว้บูลลี่ตัวเล็กอะบูลลี่พวกแบบ unit ที่มัน เลือดน้อยๆเกราะไม่หนา toughness ไม่เกิน4เงี้ยฮะ ถ้าดูจากภาพของการเล่นแล้วเนี่ย ไอ้แก๊งเนี้ย Red Corsair Raider บวกกับไอ้ตัวของ Red Corsair Reave-Captain เนี่ย มันคือโจรสลัดที่เอาไว้รังแกคนอ่อนแอกว่าครับ มันไม่เน้นตีพวก elite นะครับ ไม่มี Precision ไม่มี Lethal Hit ฉันจะตีตัวอ่อนแอ ก็ตรงกับคอนเซปต์ของทัพฮูรอนนะ คือทัพฮูรอนเป็นโจรสลัดที่เน้นการปล้นชิงสะดมถูกป่ะ เพราะงั้นมันต้องปล้นคนอ่อนแอกว่าอยู่แล้ว ตรงประเด็นมากๆเลย เนี่ย แล้วก็มีอันนี้แบบถอดหมวกนะ ถามว่าน่าใช้ไหมเอางี้ดีกว่า ถ้าตัว Red Corsair Raider เนี่ย ผมว่ากอง 5 น่าใช้ครับผม แบ่งเป็นสกรีนซ้ายขวาตามใจชอบอะ แล้วก็ส่วน Red Corsair Reave-Captain เนี่ย ตัวเดี่ยวอาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะ คือแบบไป Infiltrator แล้วก็ไปวิ่งไล่ตีพวกแบบ unit เฝ้าบ้านเขาเนี้ย ถ้าแต้มไม่แพงคุ้มมาก ถ้าพูดอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเอาไป lead พวก Chosen Legionnaire เนี่ยฮะ ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวของ Chaos Lord ดูดีกว่า มันดูมี power สูงกว่า แล้วก็มันดู buff มันเหมาะกับการแจกให้กับตัว Chosen กับ Legionary อยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดอันนี้ lead Chaos Rider Red Corsair Raider เนี่ย ถ้ามา lead ตัวนี้เนี่ย มันก็เป็น unit Infiltrator ที่ถ้าจะเป็นกองหลักอยู่แล้วนะ คือยังไงก็ตามมีแน่ๆ100กว่าแต้มอ่ะ ดูมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เพราะงั้นสุดท้ายผมมองว่ามันต้องดูกฎบ้านก่อนว่ากฎบ้านของไอ้เจ้าฮูรอนเนี่ยมีอะไรเสริมตรงนี้บ้าง กฎบ้านเนี่ยมันต้องมี Red Corsair เห็นนะ Red Corsair Raider เนี่ย ผมว่ามันต้องมีกฎเสริมแก๊งเนี้ย ไม่งั้น ตัวบ้านเก่าบ้านปกติจะเก่งกว่า แต่ทั้งนี้รอดูนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องของตัวแต้ม เรายังไม่รู้เรื่องของกฎบ้าน ยังฟันธงมากไม่ได้ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ย มันคือแก๊งบูลลี่ครับ เน้นตีผู้อ่อนแอ และยึดมาเป็นของตัวเองครับผม ตามนี้เลย โอเคครับ ตรงส่วนของ Red Corsair Reave-Captain กับส่วนของ Red Corsair Raider จบแล้วนะครับ มีอะไรสงสัยก็คุยได้ในช่องคอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ